สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ isuzu dmax hilander นะครับ เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นทรงยีราฟแคระนะครับ มาพร้อมกับแม็กเวลนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ มีค้ำป้ายไทเทมาให้เรียบร้อยครับ มีแก๊ปหลังด้วยนะครับของอากานะนะครับนี่เป็นคาร์บอนแท้นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นพวงมาลัยนาดี้นะครับ ก้านสามก้านอ่าจอเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเช่นกันนะครับ เป็นจอของ Kenwood นะครับ ทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ คันนี้มีเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ ไมล์คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่ากิโลครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ท นิ่งๆครับ มีวัดบูทน้ำมันหนึ่งตัวนะครับ ใต้เบาะนะครับ ก็จะมี power ให้สองตัวนะครับ มีซับด้วยนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ ตีตู้ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ห้องเครื่องนะครับ เป็นท่อเลสเรียบร้อยแล้วนะครับท่อ ไอ ดี นะครับ โบเซ็ตมาใหม่ครับ อินเตอร์หน้านะครับนี่ใส่อินเตอร์หน้ามาด้วยนะครับ มี regulate บอกแรงดันน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อแล้วก็เสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมไปเหยียบคันเร่งนิดนึงครับอ่าเสียงดีไม่มีตัดนะครับนี่เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องยนต์เสียงเพราะๆเลยนะครับ ใครหารถสเต็ปนี้นะครับอ้ออีกอย่างนึงครับคันนี้นะครับ เป็นคลัตช์ทองแดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จับม้าลงได้ทุกตัวแน่นอนครับ พร้อมซิ่งครับคันนี้ ใครหาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาพิเศษเพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ